สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอดสดๆนะจ๊ะ วันนี้นะครับพามาดูขี้นะครับ มาเล่นขี้กันนะครับ วันนี้นี่นะครับ ก็กำลังขนขี้นะครับ ลงรถนะครับ ให้หญ้าแพงโกล่านะครับ แล้วทำไมขยันจังเลยนะครับ เอาขี้มาใส่ได้อะไรนะครับ เดี๋ยวรอดูว่ามันให้ผลผลิตยังไง นี่เป็นเรื่องจริงนะจ๊ะ ใครที่ไม่เชื่อเอาไปพิสูจน์แล้วลองทำแล้วก็ค่อยมาว่าผมว่าผมโม้นะ โอเค
ท่านสามารถรับชมช่องมัจฉาจอมป่วนได้ตาม playlist เลยนะจ๊ะ ดำน้ำยิงปลา ป่วนหญ้าแพงโกล่า ป่วนสาระขี่ม้าแอล ป่วนผี และตกปลานะจ๊ะ
ห้าสี่สามสองแทนแทนแทน <laughs> จะให้จะให้คิวใครไม่ทราบนะครับถ่ายอยู่คนเดียวนะ อันนี้เป็นแพงโกล่านะครับที่ให้ขี้ม้าไปนะครับ ถ้าดูใน playlist ของป่วนหญ้าแพงโกล่าก็จะเห็นอยู่ว่าคลิปนั้นนะครับ ให้ลูกน้องสาดขี้ทั้งสองฝั่งนะครับ ตอนนี้หญ้าขึ้นมานะครับ เขียวเหมือนเจอสิบห้าเสมอนี่นะครับ อ่า เขียวสดงดงามและใบนิ่มด้วยนะครับ เหมือนกับสิบห้าเสมอตอนนี้ใช้งานได้แล้วนะความจริงตัดให้มาได้แล้วนะครับหญ้าถึงอายุสี่สิบห้าวันไหมไม่ถึงนะครับ ไม่ถึงเราให้กินได้ไง ก็ดินมันดีแล้วนะครับ ดินมันฟื้นแล้ว แล้วดูตรงนี้นะครับ ที่ว่าขี้ม้ากำลังจะให้ผลนะครับ ตรงนี้ไม่โดนขี้ม้าช่วงที่แล้วนะครับ ใบจะหยาบนะครับ ดูนะครับ ใบจะหยาบแกนๆใบเริ่มเหนียวละ สูงแค่นี้เองนะครับ อันเนี้ยต้องตัดให้ม้ากินแล้วนะครับ ไม่งั้นเนี่ยนานกว่านี้ปุ๊บมันจะเหนียวนะครับ นี่นะครับ ดูว่าให้ขี้ม้าจริงไหมนะครับ อ่า ขี้ล้วนๆนะครับ ตักคนเดียวนะครับ เอาขึ้นรถคนเดียว เอามาสาดคนเดียวนะครับ นี่ขี้ม้าล้วนๆนะครับ ถามว่าขี้ม้ามันดียังไงนะครับ ขี้ม้าจะดีต่อเมื่อนะครับ กินอาหารเม็ดนะครับ กินอาหารเม็ด กินแคลเซียมนะครับ ผมเนี่ยซื้อแคลเซียมถังมาให้ม้ากินอยู่แล้วนะ เพื่อบำรุงเล็บนะครับ มันก็จะมีแคลเซียม มีเกลือแร่นะครับ สิ่งที่ได้เป็นยังไงนะครับ สารอาหารเยอะมากนะครับ สารอาหารในขี้จะเยอะมาก แล้วก็ดินฟื้นไว แล้วก็ถ้าใครที่ทราบกันดีนะครับ ที่ทำเกษตรเนี่ย อย่างเช่นเห็ดก้อนนะครับ ก็จะใช้ขี้ม้าที่กินอาหารเม็ดนะครับ แคลเซียมเกลือแร่เนี่ยไปเป็นปุ๋ยในถุงนะครับ ก็คือเป็นสารตั้งต้นนะครับ เป็นธาตุอาหารในในในเห็ดก้อน ก็จะทำให้เห็ดออกดีออกไวนะครับ ดูนะครับ จริงไม่จริง อันนี้คือที่สาดขี้ม้าไว้จะเขียวปีแล้วเขียวมรกตนะ ส่วนอันนี้นะครับ ที่ไม่โดนขี้ม้า อันนี้ผมเพิ่งใส่เข้าไปอีกนะครับ เพราะดินเริ่มฟื้นแล้วทำไมผมถึงรู้ว่าดินฟื้นนะครับ ที่รู้เพราะว่า ณจุดจุดนี้นะครับ จุดจุดตรงนี้ไม่ต้องคุยกันแล้ว อันนี้ฟื้นหมดแล้วนะครับ เขียวปีเลยเป็นสิบห้าเสมอเลยนะครับ ใครที่ปลูกจริงๆเนี่ยนะครับ จะทราบว่าเวลาโดนสารเคมีมันจะเป็นยังไง มันจะเขียวแบบนี้เลยนะครับ เขียวแบบปีแบบนี้เลย แล้วดูแค่นี้ครับ ถัดออกมานะครับ มันก็จะเหลืองๆหน่อยนะครับ อันนี้ขนาดโดนแดดร้อนๆนะครับ น้ำไม่ผมไม่ได้ให้น้ำเลยนะ จริงไม่จริงนะครับ อ่ะดูนะครับ ช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot ชอบพิสูจน์นะครับ จริงไหมที่ผมไม่ได้ให้น้ำเลยดูนะครับ ดูดินนะครับ ดูดินนะครับ นี่นะครับขี้ม้าล้วนๆนะครับ ดูนะครับ เป็นผงแบบนี้ไปเลยนะครับ ดิน อ่า อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ ไม่ได้ให้น้ำเลยเนื่องจากว่าตอนเนี้ยผมมีปัญหานะครับ ปัญหาคือตรงเนี้ยจะต้องรีบตัดก่อนนะครับ ให้ม้าที่แรกว่าจะทำก้าพัน แต่ทีเนี้ย คนไม่พอนะครับ แล้วก็มันไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรกันเลยกับตรงนี้นะครับ ก็คือสู้ที่เราจะตัดไปให้ม้ากินซะ แล้วก็ปล่อยมันเลี้ยงใหม่นะครับ จะดีกว่าเป็นประโยชน์กว่านะครับ อ่า ก็เลยยังไม่ปล่อยน้ำลงมันจะแฉะนะครับ อ่า เหตุผลเล่าให้ฟังละ สวยเนาะ นะครับ แล้วมาตรงนี้ที่สิ่งที่ทำให้ผมรู้ว่าดินมันฟื้นเนี่ยเป็นยังไง นี่ก็ที่สาดขี้เข้าไปนะครับ นี่เริ่มเขียวนะครับ อันนั้นเหลืองนะครับ จะดูความต่างได้เลยนะ นี่นะครับ อันนี้นะครับ นี่นะครับ กับนี่นะครับ สีใบจะต่างกันเลยนะครับ อ่า นี่คือเรื่องจริง ถามว่า ทำไมถึงรู้ว่าดินมันฟื้นนะครับ เพราะว่าที่ตรงเนี้ยมันโดนการเกษตรมาบ่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ปลูกแบบ แบบต่อเนื่องยืนยาวเลยนะ หลายปีนะครับ ก็อย่างเช่นข้างๆนะครับ ข้างๆตรงนี้ก็ปลูกข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดถั่วนะครับ เขาจะทำกันต่อเนื่องต่อเนื่อง จะเจอยาคุม ยาฆ่าแมลง ปุ๋ยเคมีนะครับ จะโดนแบบนี้ตลอด แล้วค่ะ แล้วจุดจุดเนี้ย ผมรู้ได้ไงนะครับ ที่แรกเนี่ย มันก็ประมาณนี้แหละ ลงแพงโกล่าปุ๊บนะครับ แล้วตรงเนี้ยมันโหว่นะครับ มันไม่ขึ้นมาสานกัน มันเป็นที่ว่างๆ มันเป็นเนินด้วยเนาะ ก็เอาขี้ม้ากองไว้นะครับ ดูสังเกตนะครับที่ผมตัดไปเนี่ย มันจะเป็นเว้านะครับ เป็นเว้าเป็นรอย อ่า เพราะกองขี้ม้าไว้ กองขี้ม้าไว้นะครับ แล้วก็ใส่บุ้งกี่สาดออกข้างๆหมดเลย กลายเป็นว่าตรงเนี้ยกลายเป็นจุดที่ขี้ม้าที่เป็นละอองนะครับ เป็นฝอยเนี่ยจะเยอะที่สุดนะครับ ก็ เวลาผ่านไปหนึ่งปีนะครับ ฟื้นนะครับ ผมไปย้อนดูในอ่า YouTube นะครับ เอ้ยไม่ใช่ YouTube ใน Facebook นะครับ แล้วก็บวกกับว่าผมเกิดความข้องใจอย่างหนึ่งว่า เอ๊ะ เพิ่งตัดไปทำไม มันยาวอีกแล้วทำไมมันเขียวอีกแล้วนะครับ แป๊บเดียวแป๊บเดียวผมเลยจับเวลาดูนะครับ ปรากฏว่า สิบห้า วันตัดได้ครั้งหนึ่ง แล้วก็ยาวมากนะครับ เท่ากับโดนปุ๋ยเร่งเลย เท่ากับโดน สิบห้า เสมอเลย นี่เรื่องจริงนะครับ ถ้าใครไม่เชื่อผม ก็ไม่ต้องมาดราม่าคอมเมนต์หรือด่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่แนะนำนะครับ แนะนำให้ ลองเอาขี้ไปเล่นที่บ้านดูนะครับ ว่าจุดไหนที่มันมีพื้นที่เป็นดินเป็นสวนเล็กๆเนี่ยไม่ต้องเยอะนะครับ สักวาหนึ่งก็ได้ ก็ลองดูว่าแล้วลองดูว่าดินดินท่านที่ไม่โดนสารเคมีอยู่แล้วเนี่ยถ้าเจอขี้ม้าที่มีสารอาหารหรือขี้วัวนมนะครับ ที่ดีเนี่ยก็ จะฟื้นไวมากและหญ้าจุดนั้นเดี๋ยวยาวเดี๋ยวยาวจริงไม่จริงลองดูนะครับอย่าเพิ่งด่าผม เพราะว่าถ้าด่าผมผมสวน <laughs> ผมผมนักเลงนะ <laughs> เดี๋ยวสวนนะครับ ก็ ก็ว่ากันไปนะ พูดเล่นหยอกกันไป เพราะจะมีอยู่นะครับ ผมเชื่อว่า เอฟ ซี ที่เข้ามาดูในช่องเนี่ย ส่วนใหญ่จะทราบว่าผมพูดจริงทำจริงนะครับ แล้วก็สิ่งไหนที่ทำแล้วไม่เห็นผลผมไม่เอาลงเนาะ ก็ลองเล่นดูครับ อันนี้เรื่องจริงนะ แล้วเราจะประหยัดเงินไปเยอะ ปุ๋ยกระสอบหนึ่งเนี่ยแปดร้อยกว่าบาทนะครับ แล้วก็สาดครั้งเดียวนะครับ ได้ผลผลิต แล้วยังไม่พอดินเสียนะครับ ดินเสียอีกนะครับ ต้องหาเงินมาซื้ออีกนะครับ ไม่คุ้มนะครับ ในกรณีที่เราปลูกเองนะครับ เนี่ยจะดีกว่านะครับ ผมก็เคยลงเรื่องนี้ไปแล้วเนาะ เรื่องขี้นะครับ ว่าประโยชน์เป็นไง แต่ผมเนี่ย จะเอาเอาเรื่องนี้ลงหลายครั้งแล้วแต่ผมก็อยากจะรอพิสูจน์ว่าผมตัดได้กี่ครั้งกันแน่นะครับอันเนี้ยดูรอยนะครับว่าเพิ่งตัดไปจริงๆนะครับอันนี้ไม่ได้ตัดผมจะตัดเป็นรูปลักษณะเนี้ย มันจะเป็นเรื่องจริงนะครับอันนี้แล้วก็ส่วนอื่นเริ่มฟื้นนะครับจุดนี้ก็เริ่มฟื้นละ นี่คือประโยชน์และอานิสงส์ของขี้ม้าจริงๆที่แรกผมถ่ายไว้หลายครั้งนะครับก็ จะเอาลงไม่ลงลงไม่ลงเดี๋ยวก็จะหาว่าผมขี้โม้กันอีกแล้วก็ ผมก็ไม่กล้าลงนะเออ เหมือนกับว่ายังไงอ่ะมันจะหาว่าโอเวอร์เปล่าจากทฤษฎีสี่สิบห้าวันตัดได้ครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้มันกลายเป็นสิบห้าวันครั้ง นะครับเดี๋ยวดูตรงนี้ดีกว่าที่ผมสาดขี้ม้าไว้ แต่จุดนี้จะดีอย่างหนึ่งมันมีตัวทำละลาย ตัวทำละลายยังไง มีเทคนิคละสิ มี <laughs> ร้อน ร้อนมาก มีตัวทำละลายผมคืออะไร เห็นอะไรไหมบนเนี้ยเห็นไหมครับ บนเนี้ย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 เนี่ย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 ลองซูมเข้าไปดิลองเอาหน้ามาใกล้ๆจอคอมดิ เอามาอีกนิดเข้ามาอีกนิดนึง <laughs> เห็นเทวดาไหม <laughs> ไม่ใช่พูดเล่นนะครับ <laughs> อยากจะตบกระโหลกผมใช่ไหม <laughs> นั่นนะครับก็คือหลังคานะครับอันนี้คือหลังคาเวลาฝนตกมาเนี่ยมันจะลงชะตรงนี้ขี้ม้าที่เราสาดไว้นะครับแล้วมันก็จะเปียกกว่าพวกนะครับมันจะนองทีเนี้ยขี้ม้าพอเจอความชื้นบ่อยๆเหมือนเหมือนมันย่อยสลายนะครับมันพองตัวแล้วก็ย่อยย่อยเป็นขุยไปเนี่ยพอตรงนี้มันเข้าที่เข้าทางนะครับตรงนี้ยาวเร็วไปอีกหนึ่งจุดนะครับที่ที่ดินฟื้นสภาพแล้วก็ยาวเร็วมากนะครับดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้เขียวมากนะครับ เขียวและยาวมากนะครับ ดูนะครับเนี่ยจริงไหมเดี๋ยวจะหาว่าผมโกหกนี่นะครับแต่ผมยังไม่ตัดนะอันเนี้ยเขียวเหมือนโดนสิบห้าเสมอเลย นี่นะครับ ยาว โอ้ย เกิดปัญหาขึ้นนะครับ iPhone ร้อนนะครับแล้วก็ช็อตไปชั่วขณะผมเลยขึ้นมาอยู่บนห้างนะครับแล้วก็ หาวิวร่มๆให้ iPhone แล้วกันเนื่องจากว่า iPhone หน้ามืดใส่ iPhone บอกว่าฉันร้อน <laughs> เธอเอาฉันเข้าร่มเดี๋ยวนี้ ฉันฉุกเฉินแล้วนะครับถ่ายไม่ได้นะครับก็เลยโอเค นะครับขึ้นมาอยู่บนนี้แล้วกันจะได้ไม่โดนแดดนะครับร้อนมากจริงๆนะครับตอนนี้ ก็ดูจากตรงนี้นะครับจะเป็นเว้าอันนี้คือที่ผมผมผมลงขี้ม้าใหม่ไปนะครับเนื่องจากว่าพอรู้แล้วว่าจุดนั้นเนี่ยดินฟื้นแล้วนะครับไม่หลับไหลแล้วแน่นอนนะครับก็จัดการนะครับทำนี่นะครับอ่าตรงนี้ลงขี้ม้าไปนะครับตรงนี้เขียวปีเลยเห็นไหมอันนี้ขนาดไม่โดนน้ำนะครับแค่ละอองฝนโดนบ้างไม่โดนบ้างที่ผ่านมานะครับยังเขียวขนาดนี้นะ ถ้าดีที่สุดนะครับทำยังไงถ้าใส่ขี้สัตว์นะครับอ่าอันนี้เป็นเทคนิคอีกอ่าเป็นความรู้นะครับถ้าชอบนะครับนั่งดูโฆษณาให้น้องด้วยนะนอกจากการที่จะกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot แล้วนะจ๊ะก็ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะโอเคนะ อ่าเจสุตินบาแดนะครับมีมี เอฟ ซี แฟนคลับพม่ามาทักทายด้วยนะครับวันนั้นเจอกันนะครับเขาก็เข้ามาทักเรื่องม้านะครับว่าอุ้ยหญ้าแพงโกล่านี่หญ้าให้ม้าใช่ไหมนะครับ โอเคนะครับก็ ขอบพระคุณด้วยนะครับที่เข้ามาทักทายนะครับ แล้ว เสร็จปุ๊บนะครับอ่าเทคนิคเรามาคุยเทคนิคในเรื่องของการใส่ขี้ม้านะครับ หรือใส่ขี้สัตว์เนี่ยให้กับหญ้านะครับ ให้ยังไง พอเราใส่ขี้สัตว์ทั้งหมดปุ๊บนะครับ ดีที่สุดเราทำเป็นสปริงเกอร์นะครับ มันจะลดแป๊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 ดเหมือนกับฝนลงนะครับ และขี้เนี่ยมันจะ อิ่มน้ำพออิ่มน้ำปุ๊บมันจะแตกตัวนะครับ อันนี้ดีที่สุดเพราะว่า นี่เป็นประสบการณ์ตรงเวลาตอนนี้ผมที่ผมทำการลักน้ำเนี่ยผมไม่ได้ต่อสปริงเกอร์นะครับ ผมก็ปล่อยมันอาบนะครับ อาบแล้วก็ไหล ทีเนี้ยอีขี้อยู่ข้างบน แล้วก็หญ้ามันสานกันใช่ไหมน้ำก็ไปข้างล่างเงี้ยครับ อ่า อันเนี้ยผมว่าเดี๋ยวผมจะต้องทำสปริงเกอร์ใส่นะครับ เพื่อ เพิ่มคุณภาพของขี้ให้ลงพื้นเร็ว แล้วก็แตกตัวให้เร็วนะครับ ดินจะฟื้นได้ไวอีก step หนึ่งนะครับ ผมเชื่อว่าผลผลิตน่าจะดีกว่านี้อีกนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ ที่เอามาบอกให้กัน เพราะว่าผมทำแล้วผมเห็นนะครับ ข้อผิดพลาดต่างๆ หรืออันไหนที่ดีเนี่ยผมจะเอามาแนะนำแล้วกันนะ สำหรับสิ่งที่ผมทำนะ ไม่เกี่ยวกับการอ่านนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ทำช่อง YouTube มานะครับ ทุกเรื่องนะครับ ในใน playlist ต่างๆเนี่ย ผมใช้ประสบการณ์ตรงล้วนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาดนะครับ แล้วก็การแก้ไขแก้แล้วดีไหม หรือยังไงนะครับ และเป็นยังไงผมจะอธิบายไว้ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาดูครั้งแรก กรุณาย้อนกลับไปดูนะครับ ถ้าดูในป่วนหญ้าแพงโกล่าก็ย้อนกลับไปดูตั้งแต่ อี พี หนึ่งนะจ๊ะ ใน playlist ของป่วนหญ้าแพงโกล่า ใครจะดูเรื่องการลักน้ำก็ย้อนกลับไปดูตั้งแต่ อี พี หนึ่งแล้วก็ไล่มานะครับ แล้วจะเข้าใจทั้งหมดนะครับ จะดูคลิปเดียวนะครับ ไม่งั้นเนี่ยไม่เข้าใจแน่นอนนะครับ ว่าผมกำลังพูดอะไรอยู่ทำอะไรอยู่นะครับ ตอนนี้เหมือนกับว่าผมกำลังเล่าแต่ละเรื่องเนี่ยให้มันประติดประต่อเป็นเรื่องราว story แต่ละตอนแต่ละตอนนะครับ โอเคนะจ๊ะ ไม่เท้าความเยอะ ทีนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ พอให้น้ำได้แบบนี้นะครับ รอดูได้เลยนะครับ มันจะฟื้นนะครับ ไม่เชื่อผมนะครับ ลองเล่นดู อันนี้เป็นประสบการณ์ตรง แล้วเป็นการเพิ่มผลผลิตที่ คุ้มค่าที่สุด เพราะอะไร เพราะขี้สัตว์เนี่ยหาได้ทั่วไปนะครับ แล้วก็ เราหาได้ ถ้าจะเอาคุณภาพก็ไปหาฟาร์มวัวนมนะครับ หรือใครที่เลี้ยงม้าอยู่ใกล้ๆ แล้วก็ใช้อาหารเม็ดนะครับ ในการให้ม้า แล้วก็บวกกับว่ามีแคลเซียม ให้เกลือแร่ ลองถามเขาดูว่าให้แบบนี้ใช่ไหม ถ้าให้แบบนี้โอเคเลยซื้อขี้เข้ามาเลยนะครับ ให้เขาทำแห้งก่อนนะครับ แล้วเราก็มาสาดใส่ไร่ของเรา ก็เท่านั้นนะครับ ไม่ซีเรียสอะไร แล้วดูตรงนี้ครับจริงไหมนะครับ นี่เขียวปีเลยนะครับ เขียวปีแต่ตรงเนี้ยเหมือนจะต้องเสริมขี้เข้าไปใหม่ตรงนู้นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนนั้นยังโดนขี้ไม่เยอะนะครับ ตอนนี้ดินเริ่มฟื้นแล้วนะครับ นี่ทำไมผมตัดได้ทุเรศแบบนี้ <laughs> จะมีคนถามว่าทำไมตัดหญ้าได้ทุเรศแบบนี้ล่ะครับ ช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot ไม่มีฝีมือใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ ก็คือตรงเนี้ยผมผมกักไว้นะ เหมือนที่บอกก็คือกักไว้นะครับ เพื่อที่จะทำเป็นท่อนพันธุ์นะครับ อายุแก่ๆเวลาปลูกเนี่ยมันจะติดง่ายแล้วก็โตไวนะครับ ได้ผลผลิตเร็วนะครับ จากตรงนู้นนะครับที่ผมลงคลิปล่าสุดไปเนี่ยก็คือที่ไปตัดมานะครับ จากปกติก็คือจะอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด วัน ผมเอาไว้แค่ ห้าสิบ กว่าวันนะครับ ผมตัดได้แล้ว แล้วหน่อก็แข็งแรง ใหญ่นะครับ ขยายพันธุ์แทงหน่อได้ดีนะครับ อันนี้คือประโยชน์ของหญ้าแก่ แต่ตอนเนี้ย ผมชักไม่สนุกกับหญ้าแก่แล้วเนื่องจากว่าหญ้าอื่นๆที่มันขึ้นปนเนี่ยมันเริ่มออกดอกนะครับ ก็เลยต้องเคลียร์ตรงนี้ให้ม้ากินก่อนนะครับ กินบ้างไม่กินบ้างนะครับมันเหนียวมากนะครับ ก็กินก็กินไป ส่วนท่อนพันธุ์ที่เหลือก็ค่อยเก็บไว้มาทำเป็นท่อนพันธุ์ปลูกได้นะครับ ให้กินใบไปก่อน อ่า อันนี้ก็เป็นเทคนิคการพลิกแพลงตะแคงรั่วนะครับ ก็เป็นสไตล์ผมแล้วกันเนาะ ถ้าใครติดตามจริงๆเป็น เอฟ ซี ก็จะรู้ว่า วิทยายุทธผมเนี่ยมันจะลื่นไหลไปเรื่อยนะครับ มันจะไหลไปตามสภาวะและเหตุการณ์นะครับ ก็จะไม่มีอะไรที่จะยืนยงคงกระพันตายตัวนะครับ เราจะต้องดิ้นให้ได้เหมือนแพงโกล่านะครับ เราจะต้องงอกงามให้ได้นะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็ เนี่ยประโยชน์ของขี้ม้าจะประมาณนี้นะครับ ขี้สัตว์นะครับ ทุกประเภทยกเว้นขี้แพะนะ ขี้แพะผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าขี้แพะจะเค็มนะครับ จะเค็มแล้วก็การย่อยสลายค่อนข้างที่จะยากหน่อย มันจับตัวกันแน่นเนาะ อ่า นะครับ ถึงต่อให้ตากมันก็ไม่ค่อยจะยุ่ยนะครับ มันก็ยากหน่อยนึง อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเรื่องขี้ๆที่ไม่ขี้นะครับ เป็นการ save รายได้หนึ่งนะครับ เป็นการเอ้ยไม่ใช่ save รายได้ดิ save รายได้แล้วก็ไม่ได้ตังค์นี่ มันเป็นการ save รายจ่ายนะครับ แล้วก็ประหยัดต้นทุนนะครับ ประหยัดไหมถ้าไม่มีขี้ม้าเองก็ไม่ประหยัดนะ ก็ต้องซื้อมาแต่ก็ดีกว่านะครับ ดีกว่าซื้อสารเคมี ซื้อไม่พอนะครับ ซื้อเข้ามาไม่พอแล้วเอามาทำลายดินเราอีกนะครับ อ่า มันสองเด้งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เหนื่อยๆก็เสียตังค์ละ ก็เลือกของที่มันมีประโยชน์เข้ามา แล้วก็ให้ผลตอบแทนระยะยาวดีกว่าเนาะก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่อยากจะฝากไว้และเป็นสาระดีๆนะครับ บางคนอาจจะมองข้ามนะครับ อยากได้ผลผลิตที่ไวนะครับ บอกได้เลยว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ดินฟื้นนะครับ ดินดีมันก็จะให้ผลผลิตแบบนี้นะครับ เหมือนที่เห็นนะครับ แบบนั่นนะครับ อ่า แล้วก็แบบนู่นนะครับ เก้ารอบแล้วนะครับนะผมตัดไปนะครับ โดยที่ไม่ได้ใส่ขี้ม้าเพิ่ม ไม่ได้ใส่อะไรเลย คือ ผมก็ลองของเหมือนกันว่าดินฟื้นแล้วเนี่ยมันจะให้ประสิทธิภาพสักขนาดไหนนะครับ อันนี้มีรูปประกอบอยู่ที่ผมชี้ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดต่อให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมเอามาแปะให้ดูแล้วกัน โอเค จากลากันไปแล้วสำหรับสาระดีๆนะครับ กับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot กดติดตามแล้วอย่าลืมนะครับ นั่งดูโฆษณาให้น้องด้วย น้องไม่ได้ตังค์จาก YouTube เยอะเลยตอนนี้ <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะ เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย การที่จะได้เงินจาก YouTube นะครับ จะต้องได้จากโฆษณานะครับ ไม่เกี่ยวกับว่าคลิปจะยาวแค่ไหนนะครับ มันเกี่ยวอย่างเดียว ว่ามีการดูโฆษณาไหม ถ้ากดข้าม คนทำ YouTube ก็ไม่ได้ตังค์นะครับ ส่วนใหญ่แล้ว แล้วตอนนี้ YouTube ออกกฎมาค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ จำกัดนู่นจำกัดนี่ เปอร์เซ็นต์ที่ได้ตังค์น้อยมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย จะได้มีตังค์นะครับ เอาส่วนเอาส่วนเนี้ยมาซื้ออาหารให้ม้ากินก็ยังดีนะครับ ถามว่ารวยไหมไม่รวยหรอกถ้าไม่มีโฆษณาเข้านะครับ อ่า ถ้าแบบว่าไม่ได้รับสปอนเซอร์เองเนี่ยยากครับ แต่แต่สิ่งหนึ่งที่ผมทำก็คือ ผมก็อยากเอาความรู้เนี่ยแชร์ออกไป เนื่องจากว่าวันหนึ่งถ้าผมตายความรู้ผมยังอยู่ยังยังเป็นประโยชน์ต่ออีกหลาย ๆ คนอ่ะ อ่า แต่ถามว่าถ้าผมเก็บไว้ผมรู้ผมเก็บไว้คนเดียวนะครับ อมภูมิไว้เป็นด็อกเตอร์เป็นศาสตราจารย์เนี่ย แล้วมันตายไปกับผมอ่ะ แล้วมันจะแล้วจะมีความรู้ไปเพื่ออะไรนะครับ แล้วจะรู้เพื่ออะไรนะครับ เกิดมาเรียนรู้เพื่ออะไรและทำไมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็ถึงเป็นคนแบบนี้ไงไม่กักไม่อะไรครับบางคนอาจจะเกลียดขี้หน้าผมก็มีนะบอกอุ้ยแทนที่จะเก็บความรู้นี้ไว้นะฉันทำขายเธอเอามาเปิดหมดแต่สิ่งเหล่านี้ผมก็ไม่ได้ไปเรียนมาจากใครไงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมค้นคว้าด้วยตัวเองลองผิดลองถูกเองเพราะฉะนั้นก็ไม่มีใครมาเบรกการที่ผมจะแชร์ความรู้ของผมได้ถูกไหมอ่านะครับเพราะผมไม่ได้ไปซื้อแฟรนไชส์ใครมาไม่ได้ไปเรียนกับอาจารย์นู้นอาจารย์นี้นะครับไม่มีใครมาว่าผมได้เพราะฉะนั้นการที่ผมให้ หรือทำในลงใน YouTube เนี่ยมันเป็นการให้ความรู้จริงๆจากใจที่อยากจะให้จริงๆนะครับก็จะได้ไม่ต้องมางมคงเหมือนผมตอนที่ผมเริ่มใหม่ๆนะครับอันนี้คือหัวใจหลักสำคัญนะผมพูดไว้หลายคลิปแล้วนะเราจะได้แบบเดินได้อย่างประหยัดเวลานะครับลัดตรงไม่ต้องไปอ้อมเหมือนผมนะครับโอเคไปละบ๊ายบายร้อนเดี๋ยวเอาขี้ม้าลงก่อน